เพชรตาแมวอัญมณีลี้ลับ ที่ว่ากันว่าเป็นของทนสิทธิ์ไม่ต้องทำการปลุกเสกแต่แมวตัวนั้นน่ะตาจะเป็นเพชรนะครับโบราณเขาว่ากันว่าแมวตัวนี้นะถ้าหากว่ามองไปที่เพดานเนี่ยจิ้งจกถึงกับหล่นเลยนะครับถ้าแมวตาเพชรตายลงวิธีที่เขาจะเอาเพชรตาแมวออกจากแมวตาเพชรเนี่ยเขาทำยังไงเอาศพแมวตาเพชรตัวนั้นเนี่ยใส่ลงในหม้อดินปิดด้วยผ้ายันนะฝังไว้ปีนึงนะครับหลังจากนั้นก็เอาแมวขึ้นมานะครับแล้วถึงจะสามารถเอาเพชรตาแมวออกมาใช้งานได้ผมอยากเห็นจังเลย สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับและนี่ก็คือคุยไปเล่าไปเรามีเรื่องราวสนุกๆนะครับพันสาระร้อยตำนานล้านความเชื่อมาคุยไปเล่าไปให้ท่านผู้ชมฟังทุกสัปดาห์นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบคอนเทนต์ในช่องของผมนะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันด้วยนะครับเอาละครับเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของอัญมณีลี้ลับที่ว่ากันว่าเป็นของทนสิทธิ์อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือของที่ไม่ต้องทำการปลุกเสกโดยพระเกจิหรือจอมขมังเวทใดๆนะครับเป็นของที่มีคุณวิเศษในตัวนั่นก็คือเพชรตาแมวครับท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้บ้างไหมเพชรตาแมวนั้นว่ากันว่านะครับตามตำนานนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่เรียกว่าโด่งดังมาตั้งแต่อดีตนะครับนับร้อยร้อยปีมาแล้วเพราะที่ผ่านมานั้นมีคนเล่าถึงเรื่องราวตำนานของเพชรตาแมวนั้นมากมายหลากหลายเรื่องราวนะครับภาพยนตร์นะฮะเป็นหนังเป็นละครก็นำมาสร้างกันเยอะนะครับเรื่องเพชรตาแมวและทำทุกครั้งสร้างทุกครั้งก็โด่งดังผู้คนติดตามทั่วประเทศนะครับ เรื่องราวตำนานความเชื่อเพชรตาแมวนั้นก็มีความเชื่อนะฮะมากมายเลยหนึ่งในตำนานความเชื่อนั้นก็คือว่า เพชรตาแมวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าเทวดาบนสวรรค์ครับอาจจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ท่านใดที่อาจจะทำความผิดหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ดีนะครับก็เลยถูกส่งมาเกิดเป็นแมวแต่แมวตัวนั้นน่ะ ตาจะเป็นเพชรนะครับแล้วหลังจากที่เจ้าแมวตาเพชรตัวนั้นเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์หลังจากที่ตายหรือว่าเสียชีวิตลงนะครับก็จะทิ้งเพชรตาแมวไว้ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของแล้วก็มีบุญได้เลี้ยงดูนะครับก็ร่ำลือกันว่าถ้าใครมีเพชรตาแมวไว้ครอบครองนั้นนะครับก็จะมีชีวิตที่ดีนะครับมีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนาบารมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจะนำความสำเร็จและความร่ำรวยมาให้กับผู้ที่ครอบครองนะครับ
เห็นแม่เขาไว้ใส่ตลับ เราไปเห็นในตู้ก็เห็นไปเห็นแม่แม่บอกแม่หัวแหวน เอออยู่ในตู้ ขอเหอะ ทำมาทำแหวนตอนนั้นนะนะจน บ้านไปอยู่ธนาคารหมดเป็นหนี้เป็นสินกันเป็นแสน แล้วกราบไหว้ นั่นแหละเขาก็ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกล้าน
ผมเคยเจอตวงครับแล้วคน เขาก็ขอดูผมก็ให้ดูเขาก็ใช้กล้องถ่าย กล้องเนี่ยถ่ายรูปปั๊บผมปั๊บผมก็รวมกับว้าบออกมาอย่างนี้นะ คนที่ถ่ายรูปมันก็พังงะ พังงะตกใจอ่ะเพราะมันเรืองแสงวาบอ่ะ ก็ที่เล่นกันซื้อขายราคาเป็นล้าน เพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์จะมีโชคมีลาภมียศถาบรรดาศักดิ์แค่เป็นใจเป็นตัวอะไรเขาก็ว่าไปอย่างเงี้ย ถึงได้ซื้อหากันในราคาที่แพงมาก แล้วเขาบอกว่าแมวเนี่ยไอ้แมวตาเพชรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทุกแมว จะเป็นแมวชาติอะไรขอให้เป็นแมวก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นได้หมด แต่มันจะเกิดขึ้นยากมาก มันจะเกิดขึ้นได้หนึ่งในล้าน
นั่นก็คือตำนานความเชื่อ แต่ผมจะเล่าท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าแมวในประเทศไทยนั้นเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามและความหายากนะครับ แมวของไทยนั้นเนี่ยรัชกาลที่ห้าหรือว่าพระพุทธเจ้าหลวงนะฮะเสด็จพ่อรห้าเนี่ยรักแมวมากนะครับ ท่านเลี้ยงแมวไว้มากมายนะแล้วเวลาที่แขกบ้านแขกเมืองนะฮะโดยเฉพาะท่านทูตนะฮะสมมุติว่ามามารับราชการในประเทศไทยนะแล้วพอจะกลับประเทศเนี่ยท่านก็จะมอบแมวให้คู่หนึ่งนะฮะท่านเคยมอบแมวให้กับท่านทูตอังกฤษครับที่มารับราชการในประเทศไทยนะครับแล้วก็พอจะกลับประเทศนะฮะท่านก็มอบแมวให้คู่หนึ่ง แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยแมวไทยคู่นี้นะฮะน่าจะเป็นแมววิเชียรมาศนะครับได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยถึงอังกฤษเลยทีเดียวเพราะเสด็จพ่อรห้าท่านบอกว่าแมวไทยเนี่ยมีความพิเศษมากแล้วก็มีความสวยงามมากจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยและเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแมวคู่นั้นนะฮะได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับแมวไทยในประเทศอังกฤษนั่นก็คือว่า ผู้คนในประเทศอังกฤษในช่วงเวลานั้นนะครับเวลานั้นประมาณปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ประเทศอังกฤษมีสมาคมแมวไทยนะครับ มีสมาคมแมวไทยแล้วเขาก็แจกจ่ายแมวให้กับเหล่าบรรดาผู้ดีอังกฤษได้เลี้ยงแมวกันนะครับแมวไทยไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องแมวเนี่ยจริงๆแล้วแมวไทยเนี่ยมีหลากหลายชนิดนะผมเข้าใจว่ามีประมาณยี่สิบกว่าชนิดนะครับแต่มีแมวอยู่หกชนิดครับที่โชคร้ายมากๆเลยในอดีตนั้นคนโบราณเขาบอกว่าเป็นแมวที่มีลักษณะไม่ดีและแมวหกชนิดที่มีลักษณะไม่ดีนี่นะฮะ คนโบราณเขาไม่เลี้ยงกันครับ ถ้าใครมีถือว่าเป็นอัปมงคลมากนะฮะเป็นอัปมงคลกับบ้านกับเรือนมากถูกนำไปปล่อยครับโอ้โหน่าสงสาร แล้วเชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับ แมวหกชนิดนั้นปัจจุบันนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่สิบเจ็ดชนิดนะฮะที่เป็นแมวมงคล และในสิบเจ็ดชนิดที่เป็นแมวไทยตามลักษณะที่เป็นมงคลนั้นทุกวันนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้วสิบสามชนิดนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเหลือแมวไทยที่เป็นมงคลเนี่ยแค่สี่ชนิดนั่นก็คือแมวสีสวาทแมววิเชียรมาศแมวสุภลักษณ์แล้วก็โกนจาครับ โอ้โหน่าสงสารนะครับท่านผู้ชมเสียดายมากเสียดายมากก็เป็นเป็นเรื่องของคนโบราณนะครับที่ว่ากันไปตามความเชื่อนะครับของคนโบราณจริงๆแล้วผมเชื่อว่าแมวลักษณะที่ไม่เป็นมงคลเหล่านั้นก็อาจจะเป็นแมวที่สวยงามมากนะครับถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของแมวนะครับกลับมาที่แมวตาเพชรกันบ้าง แมวตาเพชรในปัจจุบันนี้นะก็เรียกได้ว่าหายากนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าถ้าใครมีไว้ครอบครองนะครับก็จะให้โชคให้ลาภสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้ที่ได้ครอบครองผมมีโอกาสไปเจอแมวตาเพชรตัวหนึ่งครับเจ้าของเขานั้นเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าดรไพโรจน์นะครับดรไพโรจน์นะครับก็ไปได้แมวตัวนี้มาจากสถานที่แห่งหนึ่งเห็นเขาบอกว่าได้มาจากชาวกะเหรี่ยงซึ่งแมวตัวนี้เนี่ยตอนที่เขาไปเจอนะ ถูกผูกเชือกเอาไว้ห้าปีนะครับ นั่นหมายความว่าเขาถูกล่ามมาไว้ห้าปีแล้วเพราะว่าดรไพโรจน์บอกว่าที่คอของแมวตัวนี้นะครับ โอ้โหแบบ มันขนมันร่วงหมดเลยขนมันร่วงจนเป็นรอยโซ่ที่คอนะครับ ชาวกะเหรี่ยงผมเชื่อว่าเขาคงมีความเชื่ออะไรสักอย่างเกี่ยวกับแมวตัวนี้นะอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะเพราะว่าดรไพโรจน์บอกว่า เชือกที่ล่ามเขาไว้เป็นเชือกที่เหมือนลงคาถาอาคมอะไรสักอย่างมีอักขระเลขยันต์นะฮะ ก็น่าสงสารมากถูกล่ามไว้นะครับห้าปีแล้วพอดรไพโรจน์ไปเจอเนี่ยก็พบว่าแมวตัวนี้เป็นแมวที่มีตาที่มีสีเขียวนะฮะโอ้โหเหมือนเขียวมรกตเลย แกก็เลยขอซื้อมาด้วยราคาประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับขอซื้อมาเพราะแกเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของทนสิทธิ์หรือว่าเพชรตาแมวเป็นอย่างมากนะครับท่านก็ซื้อมาไว้ที่บ้านแล้วท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าท่านท่านท่านรักเจ้านำโชคเนี่ยนะพอหลังจากที่ไปเจอเนี่ยก็นำมาเลี้ยงเป็นลูกเลยแล้วด้วยความที่เขาคงถูกทรมานนะครับถูกตีหรือถูกอะไรไม่ทราบนะหูเจ้านำโชคเนี่ยก็เหมือน เหมือนเป็นหยักๆดูไม่เรียบร้อยนะครับเหมือนได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าสงสารเลยทีเดียวนะครับท่านก็รักเจ้านำโชคมากนะเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะเอาไว้ในห้องนอนเลยนะครับแล้วเจ้านำโชคก็เป็นแมวที่เชื่องนะครับแล้วก็ติดท่านมากนะครับ
ครับบังเอิญผมไปทำเอ่อก็เรียกอะไรที่พักไว้ที่ทองผาภูมินะครับบ้านผาสวรรค์นะครับแล้วก็มีคนมาบอกเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยเอาแมวไหมเขาบอกมีคนมาขายบอกกะเหรี่ยงมาบอกขายไว้สามล้านบาท
สามล้านบาท
ก็บอกว่าเราไปปุ๊บเนี่ยแมวก็ถูกล่ามล่ามคอไว้แล้วก็คือผูกไว้กับไอ้หน้าต่างวัด
ครับ ครับ
พอผมไปปุ๊บเนี่ยเขาเดินโชว์เหมือนนางงามเลยเดินไปเดินมาแล้วก็ตาเขาวับวับวับ
ครับ ปั๊บปั๊บส่องประกายมาที่ด็อกเตอร์
ใช่ เขาถูกล่ามคอไว้ห้าปีอ่ะห้าปีกว่าก็บอกว่า
โอ้โหตายแล้ว
คือแล้วขนคอมันไม่มีเลยอ่ะผมดูแล้วมันเหมือนไอ้เชือกที่ลงอักขระไอ้ลงเวทมนต์คาถาไว้คือตั้งแต่เขาแต่ได้เขามาปุ๊บเนี่ยธุรกิจผมก็ดีขึ้นตลอด
ครับ
ห้าปีที่ผ่านมาเดี๋ยวแบบถือว่าถือว่าได้ดีมากๆเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างอย่างน้ำท่วมเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็สาหัสโครงการสองสามพันสองสามพันล้านจมน้ำหมดเลย
ครับ โอ้โห
เราก็นึกว่าแย่แล้วเราบอกว่าน้ำโชคช่วยขายที่พ่อแปลงพ่อไม่มีตังค์แล้วตอนนี้เราก็ผมก็เลยขายที่ไปอีกแปลงหนึ่งก็ได้เกือบร้อยล้าน
อืม ครับ
ก็สองไร่ก็ถือว่าได้ราคาแล้วก็คือมันก็ขายได้ทันเวลาที่เราต้องการอะไรเงี้ย
อืม ครับ คือในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับการขายที่มูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับมันก็เหมือนยุคโควิดยุคนี้นะครับถ้าเราคิดจะขายที่สักแปลงหนึ่งซึ่งมีมูลค่านับร้อยล้านเนี่ยก็แน่นอนว่ามันมันไม่ได้ง่ายนะครับแต่เขาก็ขายได้นะทันเวลาทันท่วงทีก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้นะฮะอันนั้นก็เป็นความเชื่อของท่านนะครับก็ถ้าดูภายนอกนะครับสำหรับผมเจ้าแมวตาเพชรตัวนี้ก็ดูเป็นแมวปกติธรรมดาตัวหนึ่งนะครับที่มีนิสัยน่ารักนะครับแล้วก็ดวงตาเนี่ยเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวจริงๆนะครับแล้วก็ดวงตาเนี่ยแบบโอ้โหโตมากนะครับแล้วแล้วผมพยายามที่จะลองนะฮะถ่ายภาพนะฮะโดยให้เจ้านำโชคเนี่ยอยู่มืดๆนะแล้วก็ถ่ายภาพด้วยด้วยด้วยกล้องที่มีแฟลชโอ้โหเชื่อไหมฮะท่านผู้ชมพอมาดูในรูปนี่ตาเป็นประกายเหมือนส่องไฟออกมาเลยนะครับก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะฮะก็เป็นเรื่องน่าแปลก และนั่นก็คือประสบการณ์นะฮะการพบเจอกับแมวตาเพชรของผมนะฮะแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าความเชื่อของแมวตาเพชรเนี่ยจริงแล้วมันมีมากมายหลากหลายเนี่ยโบราณเขาว่ากันว่าแมวตัวนี้นะ ถ้าหากว่ามองไปที่เพดานเนี่ย จิ้งจกเกาะอยู่เนี่ย จิ้งจกถึงกับหล่นเลยนะครับ <laughs> ผมอยากเห็นจังเลยคือช็อตนี้คืออยาก พยายามที่จะหานะจิ้งจกให้เกาะอยู่ให้เจ้านำโชคมองแล้วมันก็ไม่มีนะแล้วแล้วมันโอ้โหมัน มันก็เป็นการที่ยากมากคือเราต้องอยู่กับเขาแหละครับผมว่าเราต้องเป็นคนเลี้ยงเขาอะที่จะมีแบบจิ้งจกมาแล้วแมวมองขึ้นไปพอดีแล้วจิ้งจกหล่นลงมาหรืออะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นตำนานเรื่องเล่าที่ก็เล่าสืบต่อกันมานะครับจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจแต่ถ้าสมมุติเรามองเรื่องนี้อย่างเป็นกลางและมองในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับเวลาที่เราถ่ายรูปสัตว์นะฮะหลายๆหลายๆชนิดเลยอาจจะเป็นหมาเป็นแมวหรือหนูอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในความมืดอะพอเวลาที่สัตว์เหล่านี้เขาอยู่ในความมืดนะครับม่านตาเขาจะขยาย เพื่อที่จะมองในสถานที่ที่มืดๆได้ พอเวลาที่เราไปถ่ายรูปหรือมีแสงไฟอะไรเข้าไปผ่านตาเขาเนี่ยมันก็จะเป็นประกายวาบลักษณะแบบนี้นะครับผมเคยฮะผมเคยถ่ายภาพสุนัขของผมเงี้ยในตอนกลางคืนเนี่ยถ่ายไปบางทีถ้าเราใช้แฟลชหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเห็นตาเป็นเป็นประกายแบบนั้นนะครับ แล้วเป็นไปได้ไหมว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแมวที่เขาเป็นตาเพชรแบบเนี้ย เวลาที่เขามองจิ้งจกหรือมองสัตว์เหล่านั้นบางทีมันก็เกิดแสงวาบนะ คือด้วยด้วยความที่แสงสะท้อนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นมุมหักเหของแสงที่สัตว์เหล่านั้นนะพอเวลาที่จิ้งจกมันเจอแมวหรือหรือเจอสัตว์อะไรแน่นอนมันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้องกลัวใช่ไหมพอมันมองปุ๊บมันเกิดแสงวาบขึ้นมาแล้วมันก็อาจจะตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่มันตกลงมา มันก็เป็นได้นะอันนี้คือการมองในในเชิงวิทยาศาสตร์ในแบบไม่เชื่อไม่ลบหลู่นะครับ ก็จะเป็นการอธิบายหลักการนี้ทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ได้นะครับผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับและในอีกตำนานหนึ่งนะครับของเรื่องราวเพชรตาแมวผมก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งครับท่านชื่อกำนันปรีชาในประเทศไทยนี้นะครับถ้าเรื่องแมวเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครมีความรู้มากกว่ากำนันปรีชาเพราะท่านเป็นบุคคลที่รักแมวมากแล้วก็เลี้ยงแมวมาหลายสิบปีนะครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วตำนานความเชื่อเรื่องเพชรตาแมวเนี่ยในสมัยเด็กๆท่านเคยเห็นนะครับคุณปู่ของท่านเลี้ยงแมวและมีแมวตาเพชรท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ถ้าแมวตาเพชรตายลงอะวิธีที่เขาจะเอาเพชรตาแมวออกจากแมวตาเพชรเนี่ยเขาทำยังไงเขาต้องมีพิธีกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะต้องเอาคนที่มีคาถาอาคมมาทำพิธีนะครับ โดยการเอาศพแมวตาเพชรตัวนั้นเนี่ยใส่ลงในหม้อดิน แล้วก็ปิดด้วยผ้ายันนะครับ ปิดฝาแล้วก็เขียนยันกำกับเอาไว้ แล้วนำไปขุดฝังไว้ในดิน ฝังไว้ปีหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ต้องเอาผู้ที่มีอาคมคนนั้นนะครับ มาขุดขึ้นนะครับหลังจากปีหนึ่งโดยใช้ไม้ปักรอบเลยนะฮะปักรอบหลุมแล้วก็เอาสายสิญจน์ล้อมนะฮะหลังจากนั้นก็เอาแมวขึ้นมานะครับ แล้วถึงจะสามารถเอาเพชรตาแมวออกมาใช้งานได้
สมัยโบราณเขา จะใส่หม้อเอาแมวขดในหม้อดินแล้วฝาปิดแล้วเขียนยันครับแล้วก็ไปฝังไว้ปี พอครบปีไปแล้วเขาก็จะเอาไม้มาปัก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 แล้วเอาใส่ซีนครึ่ง ทำพิธีแล้วขุดขึ้นมา ผมทดลองเอาข้างล่างไม่กล้าเอาข้างบนพอข้างบนมันเลี่ยงเป็นมันนะ เอาข้างล่างลากกระหินรับมีดเนี่ยครับลากเต็มที่เลยป๊าดแล้วเสร็จแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วพอเอากล้องส่องผ้าส่อง มันก็เลี่ยงเป็นมันเหมือนเดิม
กำนันปรีชาท่านบอกเลยว่าท่านเห็นกับตาเลยคุณปู่ท่านทำแบบนี้นะครับแล้วตามความเชื่อนะครับก็ว่ากันว่าเพชรตาแมวเม็ดนั้นฮะก็จะมีมูลค่าสูงมากและยิ่งถ้าผู้ใช้ศรัทธาเชื่อถือแล้วทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จก็แน่นอนครับว่ามูลค่าก็จะสูงมากขึ้นไปอีกครับ และถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของเพชรตาแมวหรือว่าแมวตาเพชรนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแมวตาเพชรที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยตัวหนึ่งเนี่ย เป็นแมวตาเพชรที่ชื่อว่าเจ้าเอียงครับเจ้าเอียงเนี่ยเป็นแมวของพระครูปัญญาโสภิตนะครับอดีตวัดสร้อยทองนะครับซึ่งวัดสร้อยทองเนี่ยก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับใกล้ๆนี้เองเป็นวัดที่พระมหาสมปองหรือว่าหลวงพี่สมปองนะครับจำวัดอยู่นะครับเจ้าเอียงเนี่ยอยู่กับพระครูปัญญาโสภิตเนี่ยเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพซึ่งพอหลังจากท่านมรณภาพไปได้ไม่กี่เดือนนะครับเจ้าเอียงก็ตายตามพระครูปัญญาโสภิตไปด้วยนะครับหลายๆคนที่รู้จักเจ้าเอียงเนี่ยก็เพราะสื่อมวลชนนี่แหละครับเห็นบอกว่าสมัยนั้นนะครับเจ้าเอียงเป็นแมวตาเพชรที่โอ้โหโด่งดังมากผู้คนมาวัดสร้อยทองกันเพื่อมาตามหามาอยากเจอเจ้าเอียงเนี่ยเยอะมากนะครับ ส่วนประวัติของเจ้าเอียงเนี่ยก็ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแมวของลูกศิษย์ของพระครูปัญญาโสภิตนะครับคือเกิดมาเนี่ยเจ้าเอียงเนี่ยมีพี่น้องสามตัวนะครับแล้วก็สองตัวนะไม่รู้ไปไหนนะครับแล้วก็เหลืออยู่ตัวหนึ่งก็คือเจ้าเอียงเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษมาตั้งแต่เด็กเบบีแล้วนะครับตั้งแต่เป็นลูกแมวเล็กๆเห็นบอกว่าตาก็จะเป็นฝ้าๆฝ้าๆนะครับผู้ที่ใกล้ชิดหรือลูกศิษย์พระครูปัญญาโสภิตก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตาเนี่ยเขาดูผิดปกติตั้งแต่เด็กแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยตาเขาก็เป็นสีฟ้าสีเขียวเลยสวยเลยแล้วก็เป็นแมวตาเพชรมาจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ แต่ก็เป็นแมวที่อดีตท่านเจ้าอาวาสท่านนี้นะครับรักมากเพราะว่าในรูปถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะสังเกตว่าพอพระครูปัญญาโสภิตถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีเจ้าเอียงอยู่ข้างๆเสมอนะครับแล้วเรื่องเล่าก็บอกว่าเหตุผลที่ชื่อเจ้าเอียงเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าแมวตัวนี้ เดินเอียงๆตั้งแต่เด็กแล้วนะครับคือเขาจะเดินเอียงๆเดินไม่ปกติเหมือนแมวทั่วๆไป นั่นน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีชื่อเล่นว่าเจ้าเอียงนะครับ แต่พระครูปัญญาโสภิตเนี่ยก็บอกว่า จริงๆแล้วที่เจ้าเอียงเขาเดินวนไปวนมาเดินเอียงๆเป็นวงกลมเนี่ยคือเขาเดินจงกรมนะครับท่านก็เมตตานะครับท่านก็บอกว่าแมวเดินจงกรมนะครับ แต่ถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์ถ้ามองในมุมของผมเนี่ยก็อาจจะเป็นได้ว่าเจ้าเอียงเขาอาจจะ ตามอง มองเห็นไม่ค่อยดีนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบเดินเอียงๆหรือว่าเกิดความผิดปกติในการมองเห็นอะไรสักอย่างก็ทำให้เขาอาจจะไม่ได้มั่นใจในการเดินเหมือนแมวทั่วๆไปนะครับก็เลยเดินเอียงๆหรือว่าที่หลวงพ่อเรียกว่าเดินวนๆแล้วก็เดินเป็นจงกรมนะครับ และในช่วงบั้นปลายชีวิตของพระครูปัญญาโสภิตนะครับท่านก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมรางจระเข้นะครับซึ่งท่านก็พาเจ้าเอียงไปด้วยและท่านก็มรณภาพที่นั่นนะครับและลูกศิษย์นะครับก็ได้สตาฟร่างเจ้าเอียงไว้ที่สถานปฏิบัติธรรมวัดรางจระเข้นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูนะฮะเจ้าเอียงก็ให้ไปที่นั่นนะไม่ได้อยู่ที่วัดสร้อยทองนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของแมวตาเพชรที่โด่งดังที่สุดตัวหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวของแมวตาเพชรในเชิงวิทยาศาสตร์เต็มๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าแมวตาเพชรหรือว่าเพชรตาแมวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับสัตวแพทย์หลายท่านนะครับท่านก็ให้คำจำกัดความเกี่ยวกับความผิดปกติของแมวตาเพชรว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นโรคตาของสัตว์นะครับนั่นก็คือโรคตาของแมวอาจจะเกิดความผิดปกติในดวงตาของเขาอย่างเช่นเกิดอาการอักเสบเกิดอาการแพ้หรือมีความดันในลูกตาที่มีความผิดปกตินะครับร่างกายก็เลยส่งแคลเซียมนะครับมาพอกที่บริเวณกระจกตาหรือว่าเลนตาของเขานะครับมันก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็น ดังนั้นในวันที่เขาเป็นเด็กหรือถ้าโรคนี้มาเกิดในแมวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเขาก็จะเริ่มจากตาเป็นฝ้าๆก่อนนะครับเป็นฝ้าๆเอาง่ายๆเลยถ้าใครชอบเลี้ยงสุนัขเนี่ย เวลาที่สุนัขของเราอายุมากๆก็จะเป็นแบบนั้นนะครับก็จะเป็นฝ้าๆและสิ่งเหล่านั้นก็จะสร้างปัญหาในการมองเห็นให้กับเขาแต่โชคดีว่าสัตว์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยคือนอกจากตาที่เขาใช้มองเห็นแล้วเนี่ยเขายังมีประสาทสัมผัสส่วนอื่นที่ดีนั่นก็คือเรื่องของการดมกลิ่นเรื่องของเสียงที่เขาใช้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะสูญเสียการมองเห็นไปบ้างแต่ชีวิตประจำวันเขายังใช้ได้เกือบจะเป็นปกติเพราะเขามีประสาทสัมผัสด้านอื่นที่ดีกว่ามนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยพอเขาเริ่มจะสูญเสียการมองเห็นเนี่ยพฤติกรรมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับอย่างเช่นเขาก็จะดูซึมดูเศร้าดูไม่ค่อยขยับเขยื้อนหรือไม่ค่อยมั่นใจในการเดินก็จะแสดงออกมาด้วยลักษณะท่าทางที่ที่เปลี่ยนไปนะครับพอหลังจากนั้นหลังจากที่แคลเซียมไปพอกมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเจ็บปวดทรมานมากนะครับ เจ็บปวดทรมานจนกว่าจะตายเลยทีเดียวนะครับแล้วมันก็ทำให้ตาของเขาเนี่ยผิดรูปจะสังเกตว่าแมวตาเพชรหลายตัวนะครับที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีลักษณะตาเบิกโพลงมากกว่าปกติหรือผิดรูปไปจากตาข้างที่เป็นปกตินะครับแต่ถ้าโชคร้ายมากๆเลยก็คือว่า ถ้าเขาเป็นตาเพชรทั้งสองข้างอ่ะนั่นหมายความว่าเขาอาจสูญเสียการมองเห็นทั้งสองข้างเลยนะครับซึ่งในทางแพทย์นะครับถ้าได้รับการรักษาช้าหรือรักษาไม่ทันเนี่ยก็บอกเลยว่า เจ็บปวดทรมานมากนะครับ
เกิดจากการที่ มีผลึกของแคลเซียมเนี่ยเข้ามาหุ้มล้อมรอบตัวเลนส์ตา นะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลานาน เมื่อสัตว์เสียชีวิตลงเนี่ยตัวเลนส์นี้ก็จะเกาะตัวกลายเป็นก้อนของแข็ง เพชรตาแมวไม่ใช่เรื่องที่พบกันได้ง่ายๆนะครับ มันจะต้องโชคร้ายที่จะเป็นต้อหิน โชคร้ายที่ไม่ได้รับการรักษา นะครับ หรือรักษาไม่ทันไม่ทันเวลา แล้วก็โชคร้ายที่ไม่ตัดตาออกตั้งแต่ทีแรก โชคร้ายที่ทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะตาย
ดังนั้นนะครับโรคตาที่เกิดในแมวนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้ หรืออาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวก็ได้นะครับ กลับมาเรื่องเพชรตาแมวนิดหนึ่งพอในทางวิทยาศาสตร์พูดแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็สอดคล้องกับทางความเชื่อที่ว่า พอแคลเซียมไปก่อตัวขึ้นที่ตาของแมวนะครับ เกาะจนเป็นต้อหินต้อกระจกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เลยแข็งฮะแคลเซียมนี่คือสารประกอบที่เป็นกระดูกของมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพออะไรที่เป็นแคลเซียมเนี่ยหลังจากที่แมวเสียชีวิตไป ตาของแมวก็เลยแข็งเหมือนหินเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพชรตาแมวก็เลยมีลักษณะเหมือนอัญมณี เพราะมีความแข็งมีความแวววาว มันก็เลยกลายเป็นอัญมณีลี้ลับในอดีตนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยอัญมณีที่มีลักษณะคล้ายตาแมวตาสิงโตอะไรพวกนี้เขาก็มีนะครับ ก็จะเป็นพวกแร่ธาตุในกลุ่มคริสโตเบอริลนะครับที่มีความแวววาว และในบริเวณตรงกลางของของของอัญมณีนะครับ ก็จะเป็นเส้นเหมือนตาเลย แล้วเวลาที่เอาแสงอะไรไปส่องไปตกกระทบเนี่ยก็จะมีความแวววาว เป็นลักษณะเหมือนเพชรตาแมวเลยนะครับ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้บางทีในประเทศบางประเทศเขาก็พบเจอกันในแม่น้ำนะครับ ก็จะเป็นหินเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในแม่น้ำที่มีความแวววาวสวยงาม และมนุษย์ก็มาทำเป็นเครื่องประดับนะครับ ซึ่งนั่นเป็นแร่ธาตุที่เกิดจากธรรมชาติ เกิดตามธรรมชาตินะครับ แต่ที่เราพูดถึงเพชรตาแมวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นวัตถุธาตุที่เกิดจากสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อกันว่าเพชรตาแมวนั้นเป็นอัญมณีลี้ลับ เป็นของทนสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษในตัว ไม่ต้องปลุกเสกอะไรทำนองนั้นนะครับ เอาละครับในวันนี้ที่ผมนำเสนอเรื่องราวของเพชรตาแมว ไม่ได้ต้องการจะลบหลู่ความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับเพชรตาแมวที่มีมาแต่อดีตนะครับ แต่หนุ่มคงกระพัน official นำเสนอด้วยความเคารพนะครับ แล้วก็เคารพการตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และถ้าหากว่าเราไม่นำความเชื่อความศรัทธานี้ไปหลอกลวง หรือไปทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับ ถ้าหากว่าสิ่งไหนทำแล้วสบายใจ มีพลัง มีแรงบันดาลใจในการทำงาน ในการมุ่งมั่นต่อสู้กับทุกอุปสรรคปัญหา แน่นอนว่าท่านผู้ชมสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือหนุ่มคงกระพัน official ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะ กดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ